แอ๊ดคารามายจับคู่ล่าง งวด1 กรกฎาคม 67ชุดที่1มีให้เลือก3กลุ่มนะครับ ชอบกลุ่มไหนหลักสิบ หลักหน่วย3กลุ่มเนี่ยหลักสิบ ใครชอบ หลักหน่วยใครชอบก็จับ ตามที่อาจารย์บอก หรือถ้าไม่ชอบ หลักสิบอยากจะเปลี่ยน เดี๋ยวจะมีมาให้อีก3อีก2กลุ่มครับรวมกับกลุ่มนี้ เป็น3กลุ่ม เรามาดูตัวอย่างกันก่อนครับ นี่คือจับคู่ ที่ผ่าน จากสถิติย้อนหลังนะครับ งวดนี้783หลักสิบล่าง หลักหน่วยก็790จับคู่ก็77 79 70 0 8 7 8 9 8 0 3 7 3 9 3 0 ออก89ครับ ถูกต้องนี่ออก89ต่อมาครับ016จับคู่หลักหน่วย912ก็จะได้0 9 0 1 0 2 1 9 1 1 1 2 6 9 6 1 6 2ออก61 61นี่ครับ งวดต่อมา905จับคู่912จับ9 9 9 1 9 2 0 9 0 1 0 2 5 9 5 1 5 2ออก09ถูกต้อง งวดต่อมาครับ894จับ023ได้80 82 83 90 92 93 40 42 43หวยออก43นะ ถูกต้อง งวดต่อมาหลัก10 1 2 7หลักหน่วย790จับคู่17 19 10 27 29 20 77 79 70หวยออก79งวดต่อไปครับหลัก10 783หลักหน่วย801จับคู่78 70 71 88 80 81 38 30 31ออก78ถูกต้องครับ งวดต่อไป349จับ801 38 30 31 48 40 41 98 90 91หวยออก90ถูกต้อง งวดต่อมาครับ127หลัก10หลักหน่วย689จับคู่16 18 19 26 28 29 76 78 79หวยออก79ถูกต้อง งวดที่ ต่อไปครับ127จับ790 17 19 10 7 2 9 2 0 7 7 7 9 7 0หวยออก17ครับ ต่อมา หลัก10 0 1 6หลักหน่วย0 2 3จับคู่0 0 0 2 0 3 1 0 1 2 1 3 6 0 6 2 6 3หวยออก60ถูกต้อง ก็ต่อมาครับเด่น8 9 4หลัก10หลักหน่วย9 1 2จับ8 9 8 1 8 2 9 9 9 1 9 2 4 9 4 1 4 2ออก4 2ถูกต้อง ก็ต่อมาครับ3 4 9หลัก10หลักหน่วย9 1 2จับคู่3 9 3 1 3 2ออก31นะครับ4 9 4 1 4 2 9 9 9 1 9 2ออก31ต่อมาครับ ต่อมาคือว่าวันที่1กรกฎาคม67นะครับหลัก10อาจารย์เลือกสูตรนี้มาชุดที่1นะ7 8 3หลักหน่วย1 3 4ออกอะไรจับคู่7 1 7 3 7 4 8 1 8 3 8 4 3 1 3 3 3 4นี่ครับ มีเลขเด่นตัวไหนมาดึงมาเทียบดูนะครับ หรือจะรออีก2กลุ่ม สำหรับใครที่อยากจะสมัคร เป็นสมาชิกรายปีครับแอดไลน์ ID เศรษฐีพันล้าน111นะ SETTEEPUNLAAN 111นี่คือจับคู่ล่างนะครับ อาจารย์จับให้ดูเป็นพิธี ถ้าไม่ชอบหลักสิบไม่ชอบหลักหน่วยก็สามารถจะสลับ จับคู่สวิงกิ้งกันได้เลยนะครับ งวดวันที่1กรกฎาคม67ชุดที่1ชุดที่1ตามนี้ หลักสิบ วันที่1กรกฎาคม67หลักสิบ783หลักหน่วย134จับคู่71 73 74 81 83 84 81 83 84 31 33 34โอเคนะครับขอให้ทุกคนโชคดีกดติดตามไว้เลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ออกไปให้ด้วย